สบายดีพ่อแม่พี่น้องพอก,กันอีกเดือนจะก็ช่องแปลงสราระคนเดิมมือนี้เขาซิมาเผาปลาเผาปลาเน้นปลานิมตัวใหญ่ๆเผา,าปลาเน้นกินกระตมอ,อกถั่วเยอะ กินน้วกันด้วพี่น้องด้วยจะมีออมไก่นะอันจะออมไก่ใส่หมหัว,วใส่ทักใช่ไเนี่ยแต่ว่าบริทยตอนออมไง<ป>้า้นนีต้องบต่ว้งกัน หอมหอมปาเผาไก่สีซุกับพี่อกไม่ข้าเดี๋ยวเดราคาเท่ากันไก่สีซุกับเจ้าเดือยอเหื่อหรลูกลานะไน่พ่อแม่นั้นมอยู่ไม่ตีไม่ตี สุกแล็วพี <Ash well. S 2> ่น้องเอ้ยไก่สุกแล้วม่นินกันหือจ้าอยู่ๆอ่ๆก็ำหมกทัวปลาเผาเ้็นยังไงฮัมบะพี่น้องหอมบ พ่อโตไปกินปลาเผากันเลยลสบายดีบ๊ายบาย